คลิปนี้ก็จะมาทำตัวอย่างอีกเหมือนเดิมครับผม ลายหัวกะโหลกดอกไม้ครับ กัดสีด้วยเตารีดเหมือนเดิมครับผม ใช้เตารีดกัดความร้อนจากเตารีดครับ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ สกรีนสีกัดลงไปปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีครับ พอแห้งแล้วเราก็มาใช้เตารีดกัดเลยครับ ใส่บล็อกไปเมื่อเช้านี่ครับมันมาดเลย อาทิตย์นี้ถ้าผ่านแล้วก็สกรีนได้เลยครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มสวยงามแล้ว หัวกะโหลกรู้สึกว่าจะ3ลาย4ลายครับ อาทิตย์นี้ มีแต่ลายใหม่อย่างเดียวเลยครับ สวยงามครับผม ส่วนมากจะเป็นเสื้อรัดรูปครับผม ของสุภาพสตรีครับ นี่สวยงามมากครับ รัดรูป ลาย เสร็จแล้วก็จะส่งไปปักครับผม เดี๋ยวปักกลับมาให้ดูครับผม ว่าจะสวยงามแค่ไหน รายละเอียดเป๊ะเลยครับ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้